คนที่เขาเก็บจริงๆเนี่ยเขาจะโอ้โหกว่าจะได้มามันมันยากอะแล้วเก็บไว้หลายปีเนี่ย
ครับ
เหมือนกันอะการที่คนอยากจะได้แล้วก็ไปขอเช่าต่อเนี่ยเพราะฉะนั้นทำไมวันนี้ราคามันถึงค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนมือ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็เพราะว่าคุณลองมาเก็บ
อ่าใช่ใช่ครับ
สิบปียี่สิบปีดูแล้วกันว่าด้วยความศรัทธาเก็บไว้เนี่ย
เก็บแล้วชนะครับ
ถูกไหมฮะแล้ว
<chuckles> ใช่ครับ
ขายออกไปก็ไม่รู้จะ
ใช่ครับ
จะได้กลับมาอีกหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนพี่แจ้ขายไปสี่หมื่นเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ไปซื้อมาเกือบสามแสนน่ะกะลาใช่ไหมครับ
อะไรครับ ใช่ใช่ครับ เอ่อ องคตครับองคตประมาณ
อ่าองคต น่ะเห็นไหมเรียบร้อย
เราก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันว่าขายไปเท่าไหร่ เขาเอายื่นใบประกันมาให้อะไรเงี้ยครับ
<laughs> ครับสี่หมื่นกว่า
เอาคืนไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เราอุ๊ยผมขายพี่สี่หมื่นเจ็ดเองเหรออะไรเงี้ย
<laughs> แล้วเราเอ้าผมขายพี่ไปแค่สี่หมื่นเจ็ดพี่ขายผมกลับมาสักแสนหนึ่งไม่ได้เหรอเงี้ยพี่พูดอย่างเงี้ย
<laughs> เขาไม่ให้ด้วยซ้ำตอนแรกครับหวงด้วยไม่ให้ด้วยครับ
ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> และตอนนั้นก็ต้องอยากได้จริงๆก็ต้องตามตามคนขายแล้วแหละใช่ไหมครับ
อยากได้อยากได้คืน ใช่ครับผมจะขอซื้อชิ้นอื่นด้วยเขาไม่ให้แล้วให้ชิ้นเดียวพอ
เออ
ให้แบบขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับเนี่ยคืออธิบายให้คุณเข้าใจว่าหุยทำไมแพงจังทำไมเล่นกันโอ้โหทำไมพระมันแพงขนาดนั้นคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เนี่ยวัตถุมงคลแต่ละอย่างมีราคาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหายากจำนวนการสร้างที่มันน้อยถูกไหมครับ
ครับ ครับใช่ ครับ อายุ หายากครับ ใช่ครับ
แล้วก็ความพิเศษต่างๆนานาอ่า
ความนิยมอะไรเงี้ยครับ ครับ
แล้วก็ระยะเวลาผ่านไป
อา ครับ ส่วนใหญ่ขายไปไม่ค่อยมีใครจะมาขายคืนเลยครับ
ถูกไหมฮะ
ต้องไปขอ
นั่นสิ